สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่วง Kiddy Can Cook ค่ะ พบกับน้องปันค่ะ น้องเอมี่ค่ะ
น้องแพรไหมค่ะ
น้องอินดี้ค่ะ น้องวันใหม่ค่ะ
น้องหงค่ะ
วันนี้พวกเราทั้ง 6 คนมีนัดทำขนมกันค่ะ
เอ๊ะจะเป็นเมนูอะไรดีนะ
ใกล้เทศกาลปีใหม่แบบนี้ก็ต้องคัพเค้กสิคะ ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาทำคัพเค้กฟรุ้งฟริ้งแบบง่ายๆกันค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ แป้งเค้กค่ะ เนยสดรสเค็มค่ะ
น้ำตาลทรายค่ะ
ไข่ไก่ค่ะ ผงฟูค่ะ นมสดและติดมอยาค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ นำแป้งและผงฟูมาละลายรวมกันค่ะ
นานานามาสนุกกัน นานานา มาเป็นเพื่อนกัน ช่วงเวลาของเรา ช่วยกันมา have fun มีความสุขกันกับ Kiddy Time
จากนั้นใส่เนยและน้ำตาลเลยค่ะ
จากซ้ายไปขวา sing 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 ลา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  ยิ้มยิ้มยิ้มกันทุกเวลากับ Kiddy Kiddy Time นานานา
ขั้นตอนต่อไป ใส่ไข่และกลิ่นวานิลา
นานามาเป็นเพื่อนกัน ช่วงเวลาของเรา ช่วยกันมา have fun
เทนมลงไปเลยค่ะ
กับ Kiddy Time Kiddy Time Kiddy
จากนั้นตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ
Kiddy Kiddy Time นานานามาสนุกกัน นานานามาเป็นเพื่อนกัน ช่วงเวลาของเรา ชวนกันมา have fun
จากนั้นตักใส่ถ้วยคัพเค้กเลยนะคะ
นา นา นามาสนุกกัน
แล้วนำเข้าเตาอบ 170 องศานาน 20 นาทีค่ะ
เพื่อนกัน
คัพเค้กฟรุ้งฟริ้งเสร็จแล้วนะคะ
ชวนกันมา have fun
เรามาตกแต่งด้วยครีมสีพาสเทลกันดีกว่าค่ะ
Dance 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 จากซ้ายไปขวา sing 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 ลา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  ยิ้มยิ้มยิ้ม
เป็นไงคะ ของน้องปานฟรุ้งฟริ้งไหมคะ
คิดดีใจ นา
คัพเค้กของเอมี่น่ารักไหมคะ
ของแฮมไหม ต้องอร่อยแน่ๆเลย
ของน้องอินดี้สีโพนี่ค่ะ ของน้องวันใหม่ออกสไตล์แบ๊วๆค่ะ ของน้องออกสไตล์แมวแบ๊วๆค่ะ
มีความสุขกัน
เป็นไงคะคัพเค้กฟรุ้งฟริ้งทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ปีใหม่นี้ถ้าเพื่อนๆว่างชวนพ่อแม่ลองทำดูนะคะ
ทั้งสนุกและได้ทานของอร่อยด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ อินดี้สนุกมากๆเลยค่ะ น้องหงชอบแต่งหน้าคัพเค้กมากเลยค่ะ ฝากติดตามรายการ Kiddy Time ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ช่วงเวลาของเรา ชวนกันมา have fun มีความสุขกันกับคิดดีไทม์